วัดศรีนครินทรวราราม วัดแห่งนี้สร้างขึ้นได้ก็ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิรโมลี ประธานที่ปรึกษาคณะสงฆ์วัดศรีนครินทรวราราม และเจ้าอาวาสวัดยานนาวากรุงเทพมหานคร ท่านเป็นผู้หนึ่งที่ได้อุทิศตนเพื่อมาปฏิบัติศาสนกิจอย่างเสียสละและอดทน โดยมุ่งหวังที่จะรักษาไว้ ซึ่งชื่อเสียงเกียรติคุณ ของสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์โดยส่วนรวม และที่สำคัญที่สุดคือเป็นการเทิดทูนพระเกียรติพระราชประสงค์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สมเด็จย่าของปวงชนชาวไทย และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ชีวิตในวัยเด็กของหลวงพ่อพระธรรมวชิระโมลี ท่านถือกำเนิดในดินแดนท้องถิ่นอีสาน คือจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2491 สถานะเดิมท่านชื่อ ทองศูนย์รองทอง บิดาชื่อคุณพ่อคูณรองทอง มารดาชื่อคุณแม่ทุมรองทอง ในวัยเด็กท่านอาศัยอยู่ที่บ้านป่าคา ตำบลนาคำใหญ่ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ต่อมาหลังจากท่านได้เข้ารับการบรรพชาแล้ว ได้มีโอกาสไปศึกษาเรียนต่อที่วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม กรุงเทพมหานคร ท่านได้รับการอุปสมบทเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2512 ณ พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตร โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์เป็นพระอุปัชฌาย์ด้วยความวิริยะอุตสาหะในการเล่าเรียน ท่านสอบได้ปริญญาธรรม8ประโยค และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีพุทธศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยม และได้รับทุนการศึกษาต่อในระดับปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยมัทราสประเทศอินเดีย ต่อมา ได้ไปศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกที่ประเทศอินเดีย โดยได้รับทุนการศึกษาจากรัฐบาลประเทศอินเดีย สาขาปรัชญาศาสนา ท่านได้เสนอแนวคิดในการจัดตั้งศูนย์การศึกษาพระพุทธศาสนานานาชาติขึ้นที่วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ และท่านได้รับดำรงตำแหน่ง เป็นเลขานุการศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนานานาชาติในเวลาต่อมา ท่านได้ปฏิบัติงานที่มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยแห่งคณะสงฆ์ไทยที่วัดมหาธาตุกรุงเทพมหานคร โดยได้รับแต่งตั้งเป็นเลขานุการคณะพุทธศาสตร์ และต่อมา ได้รับแต่งตั้งเป็นคณบดีคณะมนุษยศาสตร์ ในปีพุทธศักราช 2531 หลวงพ่อเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ ได้ขอให้ท่านเดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจณประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งในครั้งนั้น ท่านได้กราบเรียนพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าประคุณสมเด็จในเชิงปรึกษาว่า หากหลวงพ่อเห็นว่าเกล้าอาจสนองงานส่วนนี้ได้ เกล้าก็ขอน้อมรับข้อเสนอเพื่อจะสนองเจตนารมณ์ของหลวงพ่อเท่าที่ความรู้ความสามารถจะเอื้ออำนวย หากเกล้า มีสิ่งหนึ่งประการใดที่ขัดข้องเกล้าจะต้องกราบเรียนปรึกษาพึ่งบารมีของหลวงพ่อตลอดไป และในวันที่ 20 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2531 ซึ่งเป็นวันที่ท่านได้เดินทางมายังประเทศสวิตเซอร์แลนด์ การดำเนินการสร้างวัดศรีนครินทร์ได้เจริญก้าวหน้าเป็นลำดับ ถึงจะมีอุปสรรคนานาประการที่จะต้องคอยแก้ปัญหา แต่ด้วยมโนปณิธานความตั้งใจอันแน่วแน่ ไม่ยอมแพ้แก่อุปสรรค มีหลักชัยที่ตั้งมั่น ท่านคิดอยู่เสมอว่า อุปสรรคสร้างบารมี อุปสรรคไม่มีบารมีไม่แก่ ท่านจึงเป็นผู้นำในการสร้างวัดด้วยความศรัทธาวิริยะอุตสาหะ เพื่อวัดไทยแห่งนี้จะเป็นศูนย์รวมจิตใจ และศูนย์การศึกษาเรียนรู้หลักธรรมคำสอนตลอดทั้งขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมอันดีงามของไทย พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิระโมลีสามารถร้อยรวมดวงใจทั้งชาวไทยชาวสวิตและชาวต่างชาติ ให้มาร่วมมือกันสร้างวัดตลอดทั้งช่วยเหลือกิจกรรมต่างๆของวัดได้เป็นอย่างดี จึงทำให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้พัฒนาวัดศรีนครินทรวรารามได้อย่างยิ่งใหญ่และสวยงามยิ่งนัก ท่านยังเป็นผู้มีจิต เป็นสาธารณกุศล โดยจัดทำโครงการต่างๆซึ่งเป็นสาธารณกุศลมากมาย ทั้งในประเทศสวิตเซอร์แลนด์และในประเทศไทย ท่านทั้งหลายจะเห็นได้ว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระธรรมวชิระโมลี เป็นพระผู้ยอมเสียสละ อุทิศตนเพื่อผลประโยชน์พระศาสนา นับว่าเป็นพระผู้มีแต่ให้อย่างแท้จริง ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ท่านได้บำเพ็ญตน เพื่อศาสนกิจอย่างไม่ย่อท้อ ตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งปัจจุบัน ในปีพุทธศักราช 2564 พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ที่ พระธรรมวชิรโมลี และในวาระมหามงคล ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิรโมลี จะมีอายุวัฒนมงคล มวลพุทธศาสนิกชน ศิษยานุศิษย์ อุบาสกอุบาสิกา ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวกัมพูชา ที่อาศัยอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์และประเทศใกล้เคียง พร้อมทั้งในประเทศไทย ขอน้อมถวายมุทิตาจิต และมุทิตาสักการะต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระธรรมวชิรโมลี พระผู้มีแต่ให้ ได้เป็นร่มโพร่มไทรของมวลพุทธศาสนิกชน ศิษยานุศิษย์สืบต่อไปตลอดกาลนาน